ศูลกากรหนองคายสนที่กำลังหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่บุกตรวจโกดังเก็บของสงสัยซุกซ่อนอยาเสพติดพบพัสดุเตรียมส่งออกต่างประเทศตรวจพบยาไอซ์ปะปนอยู่ในแผ่นซิลิโคนซุกในด้านหลังกรอบรูปจํานวน12แผน่นน้ำหนัก21กิโลกร,รมัมเมื่อวันที่15พฤศจิกายน2,565ที่ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่อำเภอเมืองหนองคาย นายพร้อมชายสนิทวงณ์นอยุทยาผู้อำนวยการสำนักง,งานศุลกา,ากรภาคที่สองร่วมกับนายสมบัติค้อนทองผู้อำนวยการส่วนควบคุมทางศุลกากรด่านศุลกากรหน,นองคายนายวัสสินพิสุทธิ์พุทธนิมนมลหัวหน้าฝ่ายปราบปรามพันเอกสุพัฒชตินันรองผู้บังค,บงบงคับการกองบังคับการควบคุมที่สองกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีพันตำรวจเอกธาน,นินทรพจพ์ ปุ่มกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดน้องาายต่อชดอ4 5, และหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ถแถลงผลการตรวจยึดยาไอ้น้ำหนัก21กิโลกรัมอัดแผ่นซิลิโคนมาในหลังกรอบรูปจำนวน12แผน่นการตรวจยึดครั้งนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนและปราบปรานส่วนควบคุมทางศุลกากรสำนักง,งานศุลกากรนองคายและสำนักง,งานศุลกากรภาคที่สได้รับแจ้งจากผู้ประกอบการว่ามีการ ว่ามีของต้องสงสัยจะส่งต่อไปอยังประเทศญี่ปุ่นและออสเตรเลียโกดังเก็บของแห่งหนึ่งในจังหวัดนองคายจึงได้นำเจ้าหน้าที่ออกตรวจสอบ จากการตรวจสอบพบว่าเป็นกรอบรูปภาพวิวจำนวน12แผน่นมีความหนาผิดปกติจึงได้นำไปเข้าเครื่องเอ็กซเรย์ตรวจสอบและให้สุนัขทหารดมกลิ่นหาสารเสพติดซ้ำอีกครั้งซึ่งสุนัขทหารแสดงอาการผิดปกติเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการแกะฝากรอบรูปพบว่ามีแผน่นยางซิลิโคนปิดทับไว้จำนวน12แผน่นมีผงสีขาวปะปนอยู่ในแผ่นซิลิโคนเมื่อทำการตรวจด้วยน้ำยาทดสอบสารเสพติด พบเป็นยาไอซ์รวมน้ำหนัก21.1กิโลกรัมเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจยึดเพื่อทำการตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองหนองคายดำเนินการตามกฎหมายต่อไป